ที่มาของโปรเจกต์ก็มาจากความต้องการของรัฐบาล ในการมอนิเตอร์ภัยแล้งของพืชเศรษฐกิจนะครับจำนวน ห้า ชนิดนะก็มีข้าวโพดนะครับอ้อยมันสำปะหลังข้าวนะครับ ซึ่ง ตัวพืชต่างๆเนี้ย ในการมอนิเตอร์ทั่วประเทศต้องการข้อมูลจากดาวเทียมนะครับจาก satellite เป็นหลักทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็เลยพัฒนาระบบการประมวลผลข้อมูลจากดาวเทียมนะครับของสหภาพยุโรป ให้มาตีความเพื่อแสดง ติดตามความเสี่ยงภัยแล้งในรายปี ซึ่งเป็นข้อมูลสนับสนุนให้กับ รัฐบาลในการมอนิเตอร์นะครับตัวภัยแล้งผ่านทางสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะครับร่วมกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งในแต่ละปีเนี่ยในปัจจุบันก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยได้มีข้อมูลที่จะสามารถรายงานแล้วก็ติดตามพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งรวมทั้งช่วยเหลือเกษตรกรได้ในแต่ละปีนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยเราอาจจะมีเทคโนโลยีไม่พร้อมแต่ตอนนี้เราสามารถพัฒนาระบบประมวลผลต่างๆให้กับหน่วยงานรัฐบาลนำไปใช้ได้จริงแล้วครับ